เลนส์เฉพาะทางคืออะไร เหมาะกับใครบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เลนส์เฉพาะทางนะคะ หลายๆท่านอาจจะรู้จักในชื่อของ Office Lens เลนส์กลางใกล้ หรือว่า Indoor Progressive ทั้งหมดนี้นะคะ มันก็คือเลนส์เฉพาะทางนั่นแหละค่ะ ตัวเลนส์เฉพาะทางคือเลนส์ที่เอาไว้สำหรับมองที่ระยะคอมพิวเตอร์นะคะ ไปจนถึงระยะอ่านหนังสือค่ะ สมัยก่อนนะคะ เราใช้แค่แว่นอ่านหนังสือก็เพียงพอแล้ว แต่ในปัจจุบันเนี่ยไลฟ์สไตล์ของคนเราเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เราใช้ทั้งคอมพิวเตอร์ มือถือ iPad แล้วมีการดูเอกสารที่หลากหลายระยะนะคะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้แว่นอ่านหนังสือได้เหมือนเดิมแล้ว เพราะถึงแม้ว่ากิจกรรมจะเป็นระยะใกล้ แต่มันใกล้ไม่เท่ากันค่ะ ดังนั้นเนี่ยเลนส์เฉพาะทางนะคะ หรือ Office Lens เนี่ยจึงเข้ามาตอบโจทย์มากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันช่วยให้เรานะคะ มองเห็นระยะใกล้ที่แตกต่างกันเนี้ยได้คมชัดยิ่งขึ้นค่ะ ตัวแว่นเฉพาะทางนะคะ จริงๆแล้วก็มีข้อจำกัดเหมือนกันค่ะบางคนนะคะใส่แว่นเฉพาะทางแล้วรู้สึกว่ามันก็มองได้ไกลบ้างเหมือนกันนะ ก็เลยเอาไปใส่เดิน ซึ่งอันเนี้ยหมอไม่แนะนำเลยนะคะ ตัวแว่นเฉพาะทางเนี่ยควรจะเป็นแว่นติดโต๊ะค่ะ มากกว่าที่จะเป็นแว่นติดตัวเดินไปตามที่ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้แว่นเฉพาะทางจะต้องใช้ให้ถูกวิธีนะคะ หากใครคิดไม่ออกว่าจะไปตัดแว่นโปรเกรสซีฟที่ไหนดี หมอก็ขอเรียนเชิญที่ mattaya clinic ได้เลยนะคะ เรามีทีมนักทัศนมาตรคอยดูแลในทุกๆขั้นตอน เพื่อให้คุณได้แว่นที่ใช่ที่สุดค่ะ หากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ ถ้าใครยังสงสัยเรื่องของเลนส์เฉพาะทาง หรืออยากจะเข้ามาทดลองเลนส์เฉพาะทางที่ mattaya clinic ทั้งสองสาขา ก็มีเลนส์ทดลองเฉพาะทางให้คุณได้ลองทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ Line Official แอส ไอ mattaya clinic ตรงนี้ค่ะ หรือ call center ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สาม หก สาม หก ห้า ค่ะ